ตื่นมาคุยนะครับเช้านี้กับเราผมแจ็คธัญญาและคุณมายุราเสวตศิลานะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชม
เดี๋ยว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 
เออจะบอกว่า
คุณกุ๊บกิ๊บครับผมคุณกุ๊บกิ๊บพี่
ยังไง วันนี้ทำไมเป็นทรงนี้
เป็นสาวเกาหลีไง
สาวเกาหลี
อ่าเหมือนพี่ตั๊กนะเหมือนพี่
ไม่คือ
เหมือนเหมือนพี่
ตั๊กนะ
เหมือนไหม
ตั๊กเลยถ้าหน้าม้าเนี่ยนะ
ไม่คือว่าแบบเดี๋ยวจะงานแต่งงานพรุ่งนี้แล้วไงไม่อยากให้ใครรู้ว่าเออจะต้องทำอะไรยังไงก็แบบใส่วิกออกมาแบบไม่
อื ม โอ้
พรุ่ง
ดู
โอ้
พรุ่งนี้แล้วสินะ ยี่สิบสาม มกราคมงานแต่งงานของกิฟต์และก็บี้นะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
พิธีโบสถ์เราไปกันครบใช่ไหมเอ่ย
ครบค่ะไปเปล่าแจ็คไม่ไปเหรอ
ขาด ขาดไอ้ไอ้คนรถคนหนึ่งค่ะ
ไปไหน
ทำไมอะฮะทำไมไม่
อะ
ไอ้นี่
ไป
ไปฮะ
ไม่ค่อยไปไหนค่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
โอ
นี่
้
นี่พรุ่งนี้คืนนี้วันนี้มีงานที่เชียงรายงานของบีบีคลินิก
พี่ยาเล่าสิ นี่
ครับ
แต่ตอนเช้าดิฉันต้องบินกลับมาเพื่องานแต่งงานกุ๊บกิ๊บทำไมถึงไม่รักเพื่อนฮะ
อื ม
ผมพยายามแล้วเขาบอกไอ้
ชีวิตหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ใช่
เขาให้เงินผมเยอะจริงเรื่องนี้ ผมก็เลยบอกว่า
ทำไมคุณเห็น
เห็นเรื่องเงิน
พี่ยา
ทำไมคุณเห็นเงินสำคัญกว่า
สำคัญกว่า
ไม่แต่ผม
เพื่อน
คือแต่เราบอกกับกิฟแล้วว่าเราส่งคุณจิ๊กนวรัตน์ไป
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
แฟนแฟนผมแฟนผม
ก็เขาบอกเขาจะมาวันที่หกก็ไม่เป็นไร
เออ
พิธีการเป็นยังไงพรุ่งนี้พิธีการ
ค่ะ พรุ่งนี้นะคะพิธีเริ่มนะคะ
ใช่มีอะไรบ้าง
สิบโมงเช้านะคะที่โบสถ์อัสสัมชัญ เอแบคบางนานะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะที่ถูกเชิญนะคะไปถึงสักเก้าโมงครึ่งค่ะเพราะว่าถ้าช้าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เข้านะคะอาจจะอดดูชุดที่สวยเลิศอลังการงานสร้างแบบยาวแปด
เยี่ยม
หมายความว่าอะไรถ้าเกิดว่าเข้าหลังสิบโมงประตูปิด
เมตร เพราะมันเป็นพิธีไงเขา
อ๋
อุ้ยทำไง
ก็จะต้อง
อ
ดีเครื่องลงแปด
เงียบ
แล้ว
โมงครึ่งจะทันไหม
ๆพี่ยาต้องรีบค่ะทานค่ะ
ทาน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 
ทันเนาะ
ทานค่ะทาน
เราเรามี front row ไหมฮะ front row front row แพงไหม
front row มีค่ะ front row จะต้องแบบเอออยู่หน้าสุดก็จะต้องแบบดู high-end นิดนึงคุณต้องแต่งตัวให้มันดูแบบเก๋ไก๋นิดนึง
งานแต่งเขามีราคาพันห้าพันละห้าร้อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเอาล่ะพรุ่งนี้
แล้วก็ มีพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็เออพอหลังจากเสร็จงานที่โบสถ์กิ๊บก็จะบินไปภูเก็ต
อือ
ครับ
ไปที่ถาวรบีชมี
หือ
อ๋อ
จัดงาน wedding party ที่นั่นอีก
ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกครับแขกในงานก็ต้องบินตามไปด้วยครับทุกคน
คุณด้วยค่ะเอ
นะฮะ
อมากันเยอะเลยพรุ่งนี้
วันหนึ่งอยู่ที่หนึ่งอีกวันหนึ่งต้องไปอีกเมืองหนึ่ง
อื
อีกเมืองหนึ่งค่ะ
นะฮะ
มนะ
งาน
เยี่ยม
ไม่ธรรมดา
เก๋ๆ เป็นคนชอบอะไรเบาๆอะไรไม่แบบไม่แบบหวือหวามากมายอืม
อืม จะพูดถึงชุดไหมเอ่ยยังไง
อืม
ชุดก็ประมาณ หกชุดแล้วอะตอนนี้
หกชุด
อืม
อุ้ย
ใช่ค่ะพี่ย่า
หกชุดเลยเหรอ
ในโบสถ์หนึ่งชุดเอ่องานที่บีชหนึ่งชุดแล้วก็วันงานแต่งวันที่หกมีนาค่ะก็เช้าก็ยกน้ำชาแล้วก็สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ชุดกลางคืนแล้วก็ชุด after party
ครับ อืม และและ
ชุด
เยอะดีจังเลย
และและชุดนอนและชุดนอนล่ะต้องแต่งตัวเป็นพิเศษไหม
นี่ขนาดท้องนะนี่ขนาดท้องนะ อ๋อชุดนอนเดี๋ยวติดเพชร
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อ้าวอะไรอะจบแล้วเหรออะไรอะกิ๊บยังพูดไม่หมดเลยบอกเลยนะคะยังมีเรื่องราวดีๆอีกเพียบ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 เลยค่ะกดตรงนี้เลยค่ะปุ่มนี้ค่ะกดเลยค่ะเขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ